พระเราส่วนหนึ่งก็ไปกิจนิมนต์ สองจุดสองที่ พากันมีรถมารับนะ ทำบุญปีใหม่ปีเก่า ถ้าเราเข้าใจทำบุญทุกลมหายใจเข้าออก ตื่นขึ้นมารีบรู้ใจของตัวเรา อะไรควรทำอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินสอนใจของเรา มีความสุขใจของเราให้อยู่ในความเป็นกลางความว่างจากการเกิดว่างจากกิเลส เป็นความสุขที่ถาวร ความสุข สมมุติเราก็ได้ ทำโน่นทำนี่เพื่อให้เกิดประโยชน์ วันที่ วันนี้วันที่สามสิบ วันพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ด พวกเราก็ มาร่วมมอบเครื่องช่วยหายใจให้กับทางโรงพยาบาลน้ำพอง ประมาณสามสิบเอ็ดเครื่องสามสิบเอ็ดเครื่อง แล้วก็เครื่องให้ยามอร์ฟีนด้วยเครื่องดูดเสมหะเครื่องพ่นยาเครื่องวัดออกซิเจนออกซิเจนปลายนิ้วและอุปกรณ์อื่นๆก็ได้รวบรวมผู้ใจบุญทั้งหลาย ซื้ออุปกรณ์ มอบให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อช่วยต่อชีวิต ยืดชีวิตของ ญาติโยมของคนทั่วไป มีโอกาสพวกเราก็ได้มาร่วมบุญกันพรุ่งนี้มาร่วมกันมอบให้กับทางโรงพยาบาล ตอนเช้าผอ.ท่านก็จะมารับเอา นี่แหละได้ทำอันโน้นบ้างอันนี้บ้างเกิดประโยชน์มากมาย นี่วัตถุทานเราก็ทำการละกิเลสเราก็ละทุกอิริยาบถ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็รู้จักดับรู้จักหยุด รู้จักแก้ไข รู้จักปรับปรุงตัวเรา ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี แนวทางนั้นการดำเนินแนวทางนั้นพระพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบ ให้พวกเราได้มาปฏิบัติตาม การละกิเลสละอย่างนี้ การทำใจให้สะอาดเป็นอย่างนี้การคลายความหลงคำว่าความหลงของพระพุทธองค์หลงอยู่ตรงไหน ท่านชี้แนะแนวทางให้หมด อากาศวันนี้ก็เย็นลงไปหน่อย วันที่ สามสิบเอ็ด ก็ ตอนเย็นก็จะได้สวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกคน ก็บอกกล่าวพี่น้องเรา มาร่วมกัน ประมาณสองทุ่มประมาณสองทุ่มครึ่ง ก็จะได้เริ่มสวด ท่านเจ้าคุณก็จะพาไป สวดมนต์ข้ามปี กันที่ลาน องค์หลวงปู่ใหญ่ปางลีลาสวยงาม ทำเสร็จบริบูรณ์ ก็ยังคับแคบอยู่ก็ยังคับแคบอยู่ญาติโยมมาเยอะ ก็ยังคับแคบอยู่ ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะมาตั้งโรงทานก็มา ทานข้าวต้ม ไม่ต้องกลัวอดกลัวอยากกลัวหิว ท่านเจ้าคุณให้ต้ม อาหารข้าวต้มปลารอรับหม้อใหญ่บลุ่ม ให้กับทุกคน มีโอกาสแจกทานทาน เรามีความพร้อมเราก็ได้ทำ เรามีความพร้อมเยอะเราก็ได้ทำเยอะ เรามีความพร้อมน้อยเราก็ได้ทำน้อย เราไม่ได้ เรายังไม่พร้อมก็น้อมใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุก็มีส่วนแห่งบุญ อย่าน้อยใจตัวเองพยายามแก้ไขพยายามปรับปรุงผิดพลาดแก้ไขใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาแก้ไขใหม่ สนามรบอยู่ที่กายของเรา ใจยังอยู่กายยังอยู่ เราเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราแก้ไขกายของเรา ถึงเวลากายแตกดับใจก็ไปต่อถ้าใจยังเกิดอยู่ ก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญเอาไว้ นี่อ่ะ อ่ะดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโย ทุกเรื่องพิจารณาใจ พิจารณาอาหารการอยู่การรับประทานของตัวเราเอง กายเกิดความหิวหรือว่าใจเกิดความอยาก ต้องดูรู้ทุกขณะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่จนถึงเวลานี้ จนกระทั่งถึงเวลารับประทานข้าวปลาอาหารอย่าไปมองข้ามว่าเราจะไปปฏิบัติตั้งแต่ ตั้งใจเดินตั้งใจนั่งตั้งใจทำต้องดูทุกเวลา ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกความรู้ตัวต้องต่อเนื่อง พยายามเอา ไม่เหลือวิสัย คนเราเกิดมา มาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องทำความเข้าใจกับกรรมตัวใจนั่นแหละ เกิดปรุงแต่งส่งมา มาสร้างภพสร้างชาติเดี๋ยวนี้อยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ ขณะมีกายอยู่เขาก็ยังเกิดต่อคือคิดต่อ เขายังคิดต่ออยู่ มาวัดก็มาด้วยแรงเหวี่ยงของบุญมาด้วยแรงเหวี่ยงของบุญ มาทำบุญ มาด้วยแรงศรัทธามาด้วยแรงบุญ แต่การเกิดของใจยังมีอยู่ ถ้าไม่หลงไม่เกิดแต่เกิดในกองกุศลเกิดอยู่ในกองบุญ อยู่ที่ไหนก็ก็ดีพยายามทำ พยายามทำบุญ ทำบุญให้กับตัวเราจนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม บุญของพระพุทธองค์ ให้ได้ทั้ง ทรัพย์ภายในคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น ล้นออกไปสู่สังคม นำความสุขมาให้กับทุกคน ทุกเรื่องในชีวิตของตัวเราเราต้องรู้เรื่องใจของตัวเราเอง รู้เรื่องชีวิตของเรา ว่าเราควรจะทำอย่างไรดำเนินอย่างไรปฏิบัติอย่างไร ถึงจะอยู่ดีมีความสุข เราต้องพยายามเข้าให้ถึงวัดจริงๆวัดภายในวัดภายนอก สมมุติกับวิมุตติก็อาศัยกันอยู่ ถ้าเรายังแยกไม่ได้กำลังสติไม่ต่อเนื่อง เราก็ยังไม่ได้เข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ เพียงแค่ศรัทธามีความเชื่อ แล้วก็ฝักใฝ่ในบุญ แต่ก็ยังเป็นบุญที่ใจยังเกิดอยู่ใจยังหลงอยู่ ตราบใดบุคคลที่ ใจคลายออกจากขันธ์ห้าได้ถึงจะรู้ว่าจุดปล่อยจุดวางนั่นแหละความหลง อันนั้นหลงอยู่ในระดับหนึ่งทีนี้หลงคิดความเกิดความเกิดก็คือความหลงอีก คลายขันธ์ห้าแล้วก็ละกิเลสอีก ดับความเกิดอีก ถึงจะนั่นแต่เขาหลงมาอยู่ในภพของมนุษย์นี่ ที่มีกายเนื้อปิดกั้นเอาไว้ นี่เราพยายามมา ตักตวง ผลประโยชน์อยู่ในกายก้อนนี้ให้ถึงที่สิ้นสุดคือความสะอาดความบริสุทธิ์ของใจ ทุกคนก็มีกาย แต่วิบากกรรมสมมุติอาจจะต่างระดับกันบางคนก็มีความพร้อมทางสมมุติบางคนก็ไม่มีความพร้อม ก็พยายามแก้ไข ค่อยแก้ไขค่อยปรับปรุง พิจารณา แล้วก็ขยันหมั่นเพียร จากอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียรความขยันหมั่นเพียร สมมุติก็จะเต็มบริบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับลำบาก มีโอกาสก็ให้รีบตักตวงสร้างประโยชน์ ในกายก้อนนี้พากายก้อนนี้สร้างบุญให้ได้ ทุกคนเกิดมาก็ปรารถนาหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ไม่ไม่ปรารถนาที่จะ นำใจของเราให้ไปสู่กองกองทุกข์ ทำได้ไม่ได้ก็ต้องพยายามทำกัน ทำที่บ้านไม่ได้ก็มาทำที่วัดเนอะ เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดมาสวดมนต์ข้ามปี มาสวดมนต์ข้ามปี นี่เริ่มตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต รู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วก็ไปสานต่อที่บ้าน ตื่นขึ้นมารีบรู้ใจ ตีสามได้ยินเสียงระฆัง จากอยู่ในวัดดังก้องกังวานนะ อากาศก็เย็น ได้ยินไหมทางในบ้านสำราญเพียฟานได้ยินไหม ได้ยิน พอเจ้า เจ้าคนตีระฆังได้ยินเสียงระฆังก็ เปิดผ้าห่มออกมาสาธุ ได้ยินทีไรก็สาธุ พอ เจ้าคุณตีระฆังเสร็จผ้าห่มคลุมโปงต่อขออีกนิดตรงแทนที่จะลุกขึ้นมา <laughs> ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเจริญสติขออีกหน่อยนะหน่อยเดียวตะวันโผล่เลย <laughs> ติดอีกหน่อย พากันติดอีกหน่อยไหมเนี่ยติดเยอะ ขออีกหน่อยอย่างนั้น อีกหน่อยเดียวแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมง เราพยายามละออกไล่ออกสร้างความขยันขึ้นมา สมัยก่อนช่วงหลวงพ่อฝึกใหม่ๆออกบวชปีแรกฝึกใหม่ๆหน้าหนาวก็หนาว ไม่นอนอยู่เก้าวันทั้งกลางวันทั้งกลางคืนตามดูใจของตัวเอง ถ้านั่งปุ๊บนิวรณ์จะเข้าลุก อาบน้ำอาบท่า ศาลานี่เรียบเป็นมันเงาวับเลยเพราะว่าเอาการงานเป็นการปฏิบัติกลางคืนถูพื้นศาลาอยู่ในบ้าน ได้ไม้อันหนึ่งแล้วก็ได้น้ำมันได้เทียนไขมาต้มแล้วก็ ถูศาลาทั้งคืนเลย ละนิวรณ์ ละ ความง่วงเหงาหานอน ถ้านั่งจะง่วงก็เปลี่ยนอิริยาบถอาบน้ำ ตามดูใจของตัวเอง ตามดูใจของตัวเองจนเห็นกระทั่งในนิมิตว่ามันเกิดยังไงไปยังไงมันหลอกเราทั้งนั้น จนจิตยิ้มขึ้นมาเฉยๆ ใจเกิดความอยากก็ละความอยากอดอาหารมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อ อดอาหารไปเรื่อยๆเป็นวันเป็นอาทิตย์กายของเราหิวใจเกิดความอยากหรือไม่ กายเบาโล่งโปร่งเดินมันก็จะเหาะไปอดอาหารอยู่บนหลังเขา ไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำไปอยู่ตามถ้ำไปอยู่ที่อำนาจเจริญงูเหลือมตัวเท่าไอ้ ต้นขาเนี่ยมันวิ่งออกมาจากถ้ำตีหนึ่งตีสอง เดินจงกรมเหนื่อยๆแล้วก็เลยพักผ่อนนอนนอนตะแคงอยู่มันก็ไล่มันก็เอาหัวมาไล่ตั้งแต่ขาลูบขึ้นมาลูบขึ้นมา ก็นอนดูใจของเราใจก็เหมือนกับกายก็เหมือนกับท่อนไม้ เอาใจอย่างเดียว มันอยากจะกินก็ยกให้กิน มัก อยู่บน ตรง ข้างหลังหน้าท้องลูบขึ้นมาจนมาถึงกลางอก ก็นอนดูใจดูใจเฉยๆใจก็นิ่งสงบเย็นใจกับกายนี่อยู่คนละส่วนแต่เขาก็อาศัยกันอยู่ แต่เขาก็ไม่กล้ากิน ยกให้กินตีหนึ่งตีสองนี่ยกให้กิน ไม่กล้ากิน เขาก็เลยเลื้อยไป วันหลังไปอีกเอาเชือกเตรียมเชือกไปด้วยถ้ามาจะผูกเอาไว้ ไม่มาไม่ยอมมา วิญญาณ คงจะเป็นพวกเทพแปลงมา โดนหลายเที่ยว โดนหลายครั้งโดน ไปขึ้นอยู่บนถ้ำ ไปวิญญาณเจ้าที่มาเล่นงาน <coughs> มาเล่นงาน เดือนง่ายๆนี่ปรากฏอยู่ที่ เชิงเขา เหนื่อยก็เลยนอนแต่นอนท่าไม่สุภาพเท่าไหร่ นอนหงายยกขาขึ้นยกขาตั้งชันขึ้น ก็ขอโทษที่พูดสิ่งพวกนี้ ไอ้ นอนอยู่ในกฎ มีขาสองขาใหญ่เบิ่มยืนอยู่ข้างกฎ แล้วก็มีมือล้วงลงมามายกกระปกเรานะมายกหำเรานะ ก็ได้แต่ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะบอกมัน แต่ใจก็ไม่กลัว ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยไปเล่าให้หลวงปู่ฟังโอ้หลวงปู่นะผมโดนเล่นงานมายกหำผมเนี่ย ผมก็โดนเหมือนกันหลวงปู่ว่า <laughs> หลวงปู่ว่าผมก็โดนเหมือนกันนะบอกว่าภพภูมิมาขี้เล่นกัน เขาก็เลือกคน เขาก็เลือกคนคนไหนที่จะมาหรือไม่มา เพราะว่าถ้าคนกลัวในบางทีกระโดด หน้าผาตายเพราะว่ามันอยู่บนหน้าผา อยู่บนถ้ำ ภพภูมิวิญญาณนี่มีเยอะไปเที่ยว ไปเจออยู่ที่พิษณุโลก ไปวันแรกเดินเหนื่อยยี่ประมาณสิบกว่ากิโลเดินเหนื่อย ไปก็เลยไปปรากฏ ปรากฏอยู่ตรง ลานตรง ที่แถวแถวพิษณุโลกเป็นป่า มีป่ายางป่ากล้วย ก็เข้าไปปรากฏอยู่ที่นั่น ตกกลางคืนมา มันเหนื่อยเหนื่อยก็เลยนั่งแป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้สวดมนต์แผ่เมตตา ก็นอน พอนอนได้พับแป๊บหนึ่ง วิญญาณเขาเข้าสวมร่างเลยเข้าสิงร่างเลย ช่วงนั้นได้พรรษาสองพรรษาเนี่ยเข้าสิงร่าง ร่างกายก็กระดุกกระดิกไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้สติก็มีเต็มเปี่ยม ดิ้นก็ดิ้นไม่ได้ทำอะไรก็ก็ทำอะไรไม่ได้กายนี่เขายึดไปแล้ว ก็เลยเพ่งสติลงที่ใจอย่างเดียว พอเพ่งสติลงที่ใจ วิญญาณนั้นก็เด่นออกไป รู้วิธีการ รู้วิธีการขับวิญญาณออกก็คือเพ่งสติลงที่ใจถ้าเราไปดิ้นรนไปคิดไปอะไรนั้นก็ยิ่งห่างไกล นั่นเหนื่อยอีกก็ นอนอีกนอนอีกก็เป็นอีกก็เพ่งสติลงที่ใจอีกกระเด็นออกไปอีกทีนี้ตัดสินใจไม่นอนละนั่ง ดูใจทั้งคืน พอหกทุ่มตีหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิง คงจะเป็นผีผู้หญิงละมั้ง ผีผู้หญิงหรือผีชีก็ไม่รู้นะ ได้ยินเสียงเจ้าเจ้ามาพระองค์อยู่ในป่าเป็นอย่างไรอยู่นะ จะเข้าไปใกล้ก็เข้าไม่ได้จะเข้าไปกินก็เข้าไม่ได้ เห็นขนพองสยองเกล้าช่วงนั้นแหละขนแขนขนหาขนแขนขนขาขนหัวนี่ลุก ตั้งชัน แต่ใจดิ่งลงไปเย็นอยู่ข้างใน นั่นแหละขนพองสยองเกล้าใจนี่ดิ่งเย็น มีแต่แผ่เมตตาให้ไม่กลัวไม่หวั่นไหว แผ่เมตตาให้ ก็ไม่เอาได้ยินเสียงช่วงตีสี่ตีห้าอีกได้ยินเสียงอย่างเก่าอีก พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาต ผู้เฒ่าผู้แก่เห็น ก็เลยเลยเอาอาจารย์มาอยู่นี่ได้ยังไงนะ เอ้าอาตมาก็มานอนอยู่ในป่านี่แหละนะ พระทุกองค์เขามาได้รื้อกฎนี้ออกจากที่นี้หมดเลยไม่อยู่ได้ทั้งคืนวัน ทำทำไมล่ะก็เลยถามเขาเจ้าที่ดุเขาว่างั้นอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ ทำไมถึงดุหลวงพ่อถึงรู้สาเหตุ เพราะว่าวันที่สองหลวงพ่อวันวันหลังวันที่สองหลวงพ่อไม่หนีกลับย้ายเข้าไปอยู่ใต้ต้นยางใหญ่อีก ไม่หนี วันที่สองไม่หนี กลางวันฉันข้าวเสร็จก็นั่ง นั่ง ภาวนา สภาพจิตรับรู้นะเขาโดนบัญญางกิ่งยางหักลงมาทับกดหลวงพ่อ ตัวจิตตัววิญญาณของหลวงพ่อหน้าไถดินไปเลย ลุกขึ้นมาก็ดูใจต่อเย็นเฉยเฉยเฉยอยู่เหมือนเดิม ตกกลางคืนมาก็แผ่เมตตาให้วันที่สองมีตั้งแต่เครื่องหอมมา มีตั้งแต่น้ำหอมน้ำอบน้ำหอมทั้งคืน มีความสุขรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมจิตวิญญาณเขาถึงดุ เพราะว่าคนทั่วไปพระทั่วไป ถ้าไปตรงนั้นก็จะไปบังคับ ไปบังคับเอาเลขเอาหวยเอาของดีจากเขา เขาก็เลยมีความอาฆาตพยาบาทเขาก็เล่นงานก่อน หลายปี หลายปีหลวงพ่อเลยกลับไปใหม่ ประมาณสิบกว่าปีย้อนกลับไปที่เดิม ก็ที่ตรงนั้นเขาก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นวัดตั้งขึ้นเป็นวัดแล้วแหละชื่อชื่อว่าวัดทรงธรรม ทีนี้สถานที่ที่หลวงพ่อไปนั่งอยู่นั้นเขาเอาไอ้รั้วไปล้อมเอาไว้เป็นขอบเป็นเขตไปล้อมเอาไว้ห้ามคนเข้า เพราะอันตราย พอวิญญาณดุ หลวงพ่อก็เลยไป ไปหลวงพ่อก็เลยไปปรากฏอยู่ตรงตรงที่หลวงพ่อเคยปรากฏนั่นแหละ ทั้งเจ้าของวัดทั้งเจ้าอาวาสทั้งคนที่นั่นบอกว่าห้ามไม่ให้เข้าไปเด็ดขาดว่างั้น ห้ามไม่ให้เข้าไปที่ตรงนั้นเด็ดขาดหลวงพ่อเลยถามทำไมไม่ให้เข้าไป เพราะว่าวิญญาณ เอ่อ เอ่อเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเยอะอันตรายเขาว่างั้น หลวงพ่อก็เลยเล่าสาเหตุให้ฟังเมื่อ สิบกว่าปีร่วมยี่สิบปีก่อนหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้แหละมานั่งตรงนี้แหละตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ไม่ได้ตั้งวัด เขาก็เลยอนุญาตให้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 ไปอยู่ตรงนั้น พออนุญาตตกกลางคืนหลวงพ่อก็ไป ญาติโยมก็มานั่งคุยสนทนาธรรมวิญญาณตรงนั้นเขาเข้าสิงร่างทุกคนได้หมดเลยที่มาคุยกับหลวงพ่อ เข้าสิงร่างแล้วมาสื่อมาสื่อมาคุยกับหลวงพ่อ ว่าเขาดีใจที่หลวงพ่อกลับมา กลับมาตรงนั้นอีกแล้วเขาก็ชวนหลวงพ่อเขาจะมอบถวาย ของดีให้จะพาหลวงพ่อไปเอาที่เขาซ่อนเอาไว้ที่ถ้ำบัวแดงที่ชัยภูมิเขาว่างั้น ลูกประคำเพชรลูกประคำทอง เขาจะพาไปเอาหลวงพ่อก็เลยบอกหลวงพ่อไม่ได้บวชมาไอ้ แสวงหาสิ่งพวกนี้หลวงพ่อแสวงหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ที่ที่เขาดูร้ายเพราะว่าพระไปบังคับหรือว่า เอาเวทมนต์ไปบังคับเอานั่นไปบังคับวิญญาณเพื่อที่จะเอาของของเขาเขาก็เล่นงานเอา ถ้าเราไปดีมีความสุขมีใจที่สะอาดบริสุทธิ์อะไรก็ทำเราไม่ได้ หลายที่ไปเจอมากมาย ที่ ภูป่าไร่ที่หลวงพ่อไปสร้างวัดก็เหมือนกัน ขึ้นไปถึงภูป่าไร่วันแรกนี่วิญญาณที่นั่นเขา มา สื่อกับหลวงพ่อขณะที่นั่งอยู่ขณะที่ยืนอยู่คุยกันเลยคุยกันเลย ว่านิมนต์รอรอหลวงพ่อตั้งนาน อยากจะให้นิมนต์หลวงพ่อมาช่วยสร้างวัดให้ ก็เลยรับปากภายในคืนนั้น ก็เลยได้ทำเดี๋ยวนี้เจริญ เดี๋ยวนี้เจริญมีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง หลวงพ่ออยากจะได้อะไรได้หมด อยู่บนยอดเขาไม่มีน้ำหลวงพ่อเจาะน้ำก็ได้น้ำ ไม่มีไฟฟ้าเอาไฟฟ้าขึ้น เขาก็จัดการให้ภพภูมิต่างๆวิญญาณต่างๆเกิดเหตุมากมายแต่ก็สู้แรงบุญไม่ได้ ไปเจอเดี๋ยวนี้ที่พิษณุโลกนั้นตรงนั้นเป็นแหล่งกำถั่วแหล่งชนไก่ของพระนเรศวรเก่า ที่ที่หลวงพ่อไปเจอวิญญาณตรงนั้น นี่แหละที่กำแพงเพชรก็เหมือนกันกำแพงเพชรก็เหมือนกันไปอยู่ในป่ายางใหญ่ มี กิ่งยางหักลงมาเสียบใส่กดหลวงพ่อแต่ หลวงพ่อไม่เป็นอะไร พอวันหลวงพ่อจะจากไปมีแต่เครื่องหอมมีแต่อะไรมาให้ เยอะไปขึ้นเดินขึ้นไปทางเชียงดาวทางถ้ำเชียงดาวเข้าไปในป่าในเขา ขึ้นไปบนหลังเขาทางแม่แตงทางเชียงใหม่สมัยนั้น ไปจุดศพหลวงปู่แหวนไปอยู่ดอยน้ำหมู มีความสุข ขึ้นไปหลังเขาหลังไหนก็ดูใจตัวเอง พวกท่านล่ะพยายามเอานะได้บังไม่ได้บังพยายามทำอย่างน้อยๆก็ให้อยู่ในกองบุญเอาไว้ก็ยังดีเนาะ หลวงพ่อจะพาสร้างมหาเจดีย์รีบมา ถ้าใครทันก็ทันไม่ทันหลวงพ่อเสร็จก่อนนะ ทั้งกำลังกายกำลังใจมาร่วมกันมาช่วยกัน หลวงพ่อจะพาฝากเอาไว้ในแผ่นดินส่วนกิเลสต้องละเอาเจ้าคุณละให้ไม่ได้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ใช้สติปัญญาแก้ไขเอาเอาตั้งใจรับพรกันขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องแล้วก็ให้ชัดเจน เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าหายใจออกพวกเราก็ขาดการวิเคราะห์ขาดการสังเกต ทั้งที่ใจเป็นบุญบางครั้งบางคราวใจก็สงบบางครั้งบางคราวใจก็เกิด ความเกิดของใจนั่นแหละคือความหลง ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดแต่เขาหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อขึ้นมาปิดกั้นตัวของเขาเอาไว้ แล้วก็มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นเอาไว้เราต้องมาคลายความหลงในขันธ์ห้าให้ได้ แล้วก็มาทำความเข้าใจกับตัววิญญาณซึ่งอยู่ในกายของเราให้ได้ ด้วยการเจริญสติเน้นลงอยู่ที่กายของเราเสียก่อน การสร้างความรู้ตัวต้องตื่นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ รู้ไม่ทันต้นเหตุก็รู้จักหยุดเอาไว้เขาเรียกว่าสมถะควบคุม จนกำลังสติมีความเข้มแข็ง ใจของเรา นิ่งขึ้นหัดสังเกต ความคิดขันธ์ห้าคิดขึ้นมาแล้วใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไร ถ้าเราสังเกตทันปุ๊บใจจะแยกออกจากความคิดเองเราไม่ต้องไปจับเขาแยกยาก ภาษาธรรมท่านเรียกว่าแยกรูปแยกนามใจก็จะหงายขึ้นเหมือนกับฝ่ามือกับหลังมือฝ่ามือยังคว่ำอยู่ถ้าเราแยกใจออกจากความคิดได้ก็หงายขึ้นเหมือนกับหงายฝ่ามือขึ้นหลังมือหลังมือก็อยู่ข้างล่างฝ่ามือก็อยู่ข้างบนแต่ความเกิดความดับของขันธ์ห้ายังมีอยู่เราต้องสติความรู้ตัวตามดูตามรู้ตามเห็น รู้ด้วยเห็นด้วยตามดูได้ด้วยเขาว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างไรเรื่องอะไรที่เกิด นั่นก็ยากอยู่นะถ้าไม่ถึงเวลาจริงๆนั่นก็ยากอยู่ เราก็ต้องพยายามสร้างตบะสร้างบารมีเหมือนกับเราปลูกต้นไม้สักต้น เราจะไปเร่งให้ออกดอกออกผลให้ได้รับประทานวันเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องหมั่นดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยให้ฝุ่น หมั่นเอาอกเอาใจทำความเข้าใจเขาเติบเจริญเติบโตจากวันเป็นเดือนเป็นปีจนโตเป็นต้นใหญ่ออกดอกออกผลเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ได้เพราะการดูแลการกระทำของเรามี การปฏิบัติใจก็เหมือนกันเขาก็ค่อยจะพัฒนาไปเรื่อยๆศรัทธาของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ความเสียสละความอดทนพรหมวิหารความเมตตา ใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนทีนี้การเจริญสติของเราต่อเนื่องเชื่อมโยงแล้วหรือยัง กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรมลทินเป็นอย่างไรนิวรณ์ธรรมเป็นอย่างไรซึ่งมีอยู่ในกายของเราเราก็ค่อยเจริญสติเข้าไปอบรมเข้าไปหัดสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นอะไรที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าเป็นกองทุกข์ ท่านว่ากองกองของวิญญาณก็คือกองของใจไอ้ความคิดบางทีก็เป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคต มันเขาเรียกว่ากองของสัญญาบางทีก็เป็นกลางกลางบางทีก็เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างเขาเกิดอย่างไรมันมีอยู่ในกายในใจของเราหมดเลย พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผยเรื่องชีวิตของเราก็เรื่องหลักของความจริงอันประเสริฐอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐ ใจเกิดอย่างไรการดับการละอย่างไรเราจะเอาอะไรไปประหัตประหารไปต่อสู้กับกิเลส แต่ตัวเดิมสภาพเดิมนั้นใจบริสุทธิ์เพราะความไม่รู้ความหลงเขาเกิดมานานเกิดมาจนกระทั่งมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างกายเนื้อก็มาปิดกั้นเอาไว้ขณะมีกายอยู่เขายังเกิดต่อเกิดในลาภในยศในสรรเสริญสุขทุกข์นินทาโลกธรรมก็เป็นอยู่อย่างนั้น ตามความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้ความว่างเปล่าไม่ได้ความว่างเปล่าไม่ได้ตัววิญญาณ ไม่ได้ตัววิญญาณ แต่เขายังหลงสร้างขึ้นมาให้เกิดอัตตาตัวตนเกิดทิฏฐิเกิดมานะ นอกจากปัญญาของพระพุทธองค์เท่านั้นแหละ ที่จะจำแนกแจกแจงว่าอะไรเป็นอะไรท่านว่าให้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านเสียก่อนเมื่อรู้เมื่อเห็นเมื่อเข้าถึงแล้ว ท่านถึงบอกให้เชื่อ ปฏิบัติค่อยพัฒนาไปจากน้อยๆกำลังสติของเรามีวันนี้กี่นาทีนาทีบ้างสองนาทีบ้างห้านาทีสิบนาทีบ้าง จนกำลังสติของเราเข้มแข็งขึ้น อบรมใจได้สังเกตใจได้ใจแยกใจคลายได้แล้วก็ กำลังสติของเราก็จะตามดูตามรู้ตามเห็นจากน้อยๆก็จะกลายเป็นมหาสติถ้ายังแยกแยะไม่ได้เพียงแค่สร้างก็ยังลำบากอยู่ นี่แหละเราถึงได้ไม่ไม่ไม่ได้เข้าถึงคำสอนของพระพุทธองค์แท้จริง ถ้ากำลังสติของเราเข้มแข็งเราตามดูกำลังสติก็จะกลายเป็นมหาสติ จากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญา ค้นคว้าเอาไม่หยุดเลยแหละว่าใจไปยังไงมายังไงกิเลสมันเกิดขึ้นได้ยังไง ความอยากเกิดขึ้นได้ยังไงความอยากความโลภความโกรธความกลัวมันเป็นยังไงค่อยจัดการแก้ไขสักวันหนึ่งเราก็คงจะถึงจุดหมายในสิ่งที่หลวงพ่อพูดนี้พวกท่านก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่เข้าใจไม่ได้ตลอดนอกจากบุคคลที่แยกแยะได้ตามดูได้กำลังสติเป็นมหาสติได้ แต่ก็อย่าไปทิ้งบุญในการทำบุญในการให้ทาน น้อมใจของเราเข้ามาในกองบุญสร้างสะสมอานิสงส์ผลบุญเอาไว้ ถ้าเรายังไม่ถึงจุดหมายสักวันหนึ่งเดือนหน้าปีหน้าปีต่อไปเขาจะไปต่อเอาภพหน้าโน้น อย่าไปทิ้งเด็ดขาดมีโอกาสทำน้อยก็เป็นของเราทำมากก็เป็นของเรา ถึงเราไม่ได้ทำก็น้อมใจของเราเข้ามาอนุโมทนาสาธุในส่วนแห่งบุญเราก็จะได้มีอานิสงส์แห่งบุญในสิ่งที่พวกเราทำไม่เสียหายไปในหรอกอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ พากันไหว้พระพร้อมๆกันก็ไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ